สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Portal ได้ปะอาจจะกระโดดอะไรอ่ะ
โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ใน Portal สอง นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็น section ที่สามแล้วนะครับ section นี้เขาให้ทำอะไรเนี่ย มันจะมีกล่องที่จะตกลงมา ทายาหม่อง ยี่สิบ กล่องก็ไม่หาย แล้วก็จะต้องมี เฮ้ย อันนี้อะไรอะเธอ เดินข้าม
เหมือนจะให้เราเดิน
ไปดีกว่า
เอ้า
อันนี้มัน อุ้ยเดินได้
ว้าอันนี้
แล้วมันจะ
อันเอ้า
ไป ใช่ปะเฮ้ย
เฮ้ย
เออ เดินได้ว่ะ
ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ นั่นน่ะสิไปไหนวะ
ไปด้วย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงกระโดดลงปะ
ไม่น่าใช่อาจารย์
ว้าว
เธอต้องมานี่ เธอลงมา
อ่าเขาลอง
เออ
ลองช่วย
แล้วเธอก็ต้อง เออ อัจฉริยะ โอ้โห
เขาออกจากชั้นละเออถึงทางออกแล้วอ่ะ
easy จัดอะคุณลงตรงนี้เลยแล้วกัน
อ้าว
ไปแล้ว สแกน สองคนครับ
ไปด้วย
มาครบ มาครบ อ่ะ ชิบหายู
ต มเออ
อ่ะ อ้าว ชิบหายอะไรกันไป อ่ะ มันต้องใช้ อ่า รู้สึกว่ามันจะต้องใช้ลูกบอลนะเธอ แล้วลูกบอลมันอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้ ไอ้ที่กดลูกบอลอ่ะ
อ๋อ
มันอยู่ตรงนี้เราต้องไปเอา แต่เราจะไปเอายังไง อ่า คือเขาเขาต้องขึ้นใช่ไหม แล้วเธอค่อยยิงให้เขา
อ่าฮะใช่
งั้นเธอมานี้เลย ยืนตรงนี้ เดี๋ยวเขาไปเอง
ได้เลยได้เลยรออยู่รออยู่
ก็ไปนะ
กระโดดเลย
เฮ้ย กระโดดขึ้นมาเซ่
ลงให้ตรงเยี่ยม
ตรงแล้ว
แล้วแล้วแล้วเราไปไปใน portal อันนั้น
โอ้ต้องเดินกลับเลยดิ
ใช
เธอแต่ portal อันนี้มันยิงไม่ตรงอะนะ
่
มันไปไม่ได้เนี่ย ไม่เห็นเหรอเนี่ย
เอาไปไม่ได้เหรอ
เออ ยิงให้มันตรงกว่านี้ดิ
คุณกรจะล่วงเปล่าวะ
เอาใหม่ลอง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 ดู ลองยิงให้มันตรงดู เอ้ย ไม่ตรงขึ้นอีกขึ้นอีก เอ้ย เออ ไปได้แล้ว
<laughs>
ปล่อย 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 ฉันเตรียมตัว ฉันเตรียมตัว ฉันเตรียมตัวแล้ว ปล่อย ปล่อย อ่ะฮะ ปล่อยสิ ฉันก็ต้องวิ่งกลับมา
ก็ปล่อยแล้ว
ฉันก็จะกด
นี่ไง
สวิตช์กดสวิตช์แล้วเรา
เย้ โอ้ได้บอลแล้ว
ก็จะได้บอล
ใช่ได้บอล
ซึ่งถ้าเกิดเรากระโดดเนี่ย บอลมันจะขึ้นไปและหายไปอย่างแน่แท้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขวางกั้นมันเอาไว้
อ้าว
ใช่ไหม
แล้วเราก็กระโดดขึ้นไปไม่ได้ดิ
กระโดดได้ดิ
กระโดดได้ยังไง
อ่ะที่รักถือบอลละขึ้นไป
บาน
ลองดูนะถือบอลแล้วขึ้นไปนะ เฮ้ยจ้าเอา
อะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ต้องทำให้มันตรงสิคะ นี่ไงแล้วเธอก็เอาบอลไป
เย่
วางเอาไว้
ไว้ไหน
ไว้ตรงนั้นนั่นแหละเดินไปดิ ข้างหน้ามันจะมีที่วางบอลอยู่เห็นไหม ตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้เหรอ
อ่ะฮะใช่ใช่ใช่กระโดดลงไปเลย แล้วก็เอาบอลไปวางไว้นะแล้วเราก็จะไปทางออกกันแล้วกูจะขึ้นไปยังไงครับเนี่ย
นั่นน่ะ สิ
Have you worked out one
ไปเองครับนี่โหโหย
yet? Let me give you
มาเองก็ได้บอกเลยเล่นคนเดียวก็ได้ด่านเนี้ย
ว้าวโคตรเทพ
ไปครับ
อ่ะเล่นเลย
ไป ไปครับไปครับไปครับพี่ว่าด่านมันง่ายมากเลยนี่นี่เราเล่นมาถึง section สามแล้วจริงเหรอ นึกว่า section หนึ่งอะคือแบบโอ้มัน
จริง
easy มากอะพี่ว่านะ หุ่นยนต์แม่งกระซิบได้ด้วยวะ พี่พี่พี่จะต้องพี่จะไปยังไงเนี่ยเมื่อสโนวี่ไปก่อนพี่แล้วพี่จะจะกระโดดไปกระโดดแบบนี้เลยนะ
โอ้เก่งจัง้
โอ เก่งมากๆเลย
อืมตอน ยิงตรงนั้น
ยิงตรงนี้ และพี่ก็จะต้องยิงตรงนี้
แล้วก็ ข้างบนเก่งสุดๆ
และพี่ก็จะต้องวิ่งเข้ามา วิ่งลงมา
แล้วก็กระโดดขึ้นมาสิ
แล้วก็จะ สโนวี่ต้องกด
<chuckles>
สวิตช์สวิตช์ก่อนอะเธอลืมกดสวิตช์อะ
อ๋อเหรอ
นี่เดี๋ยวพี่กลับพี่กลับไปกด
ได้ได้เดี๋ยวลองกด ว้าย
วาย จะตก
<laughs>
Failure brings back such wonderful memories.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ยิง
ไม่หายอันนี้
กดกดกด โนวี่ต้องไปรับบอลตรงนู้นนะครับ
รับบอลตรง ตรงไหน
ตรงนู้นนะครับตรงตรงนี้
ตรง อ๋อได้ได้ได้คุณกร ขอทาง
ได้เดี๋ยวพี่
ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
โอ้
รอนะ พี่กดแล้ว
ไปไม่ไหว
พี่กดเรียบร้อยอ้าว
เอ้ยอ้าว <laughs> ยืนไกลไปเอาใหม่
พี่กดอีกแล้ว อ้าวอ้าวได้เฉย
อึ๊บ เย่
ไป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 แล้วเราก็จะ ไปเหมือนเดิม เอ๊ะ ตกใจกลัวบอลหล่น
เออ
พี่ถือให้
เออ
พี่ใจดี อ่ะฮะ
มานี่มานี่
มานี่มานี่โนมิโนมิต้องเออแย่งแย่งบอลพี่ไป
แล้ว แล้วเขาก็เป็นคนถือ
แล้วพี่ก็จะทำสิ่งที่เรียกว่า เปิดประตู
ก็บนสิ
เปิดออกดู อ๋อเป็นเธอ
อ๋อเป็นจ้า
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
ธรรมดา
เปิดออกดู อ๋อเป็นเธอ
เปิดสิ
ไปอะโนมี่นี่ไงโอ้ easy มากๆเราอยู่ด่านไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยอันนี้มัน
โอ้ย
แป๊บนึงนะ ขอลอง ไปก่อนฝั่งนี้ โอเค
ไปด้วย
แล้ว มันก็จะมาอย่างนี้
โอ้
แต่การที่เราจะออกไปได้นั้นเราจะต้อง ใช้อะไร
เอาองค์กรแย่งเขา
นี่พี่
อ๋อเราจะต้องเราจะต้องไปตรงนี้ใช่ไหม
พี่ไม่รู้
ใช่ เราจะต้องขึ้นไปข้างบนนั้นให้ได้ก่อนซึ่งการที่จะไปนั้น เราจะต้องใช้การหยุดอย่างนี้ แล้วก็ยิงตรงนี้เราก็จะหล่นไป
ฮะ
แล้วเราก็จะออกไปได้
อ่านไหนทำ
แป๊บนึงนะ ต้องขยับ
อ่าสโนวี่เอาเลย
เอ้ยอ้าวผิดผิดผิดอัน ปะโถเอ้ยเนี่ยแล้วมันก็จะออกไปได้เห็นปะ
เกือบ เกือบจะเซียนแต่ต้องไปเรียนมาใหม่
พี่กรณ์อย่าพึ่งนะให้หนูชนก่อนนะ เรียบร้อย เย้
ไป
ในที่สุดเย่เย่แล้วหนูจะทำยังไงต่อ
พี่จะทำตัวเองพี่จะช่วยตัวเอง
หนูหนูช่วยหนูช่วย
ไม่พี่อยากช่วยตัวเอง
ไม่ได้หนูจะเป็นคนช่วย
ไม่พี่จะช่วยตัวเอง
เอง ตรงตรงนี้ปะ
ไม่ใช่ไม่ตรง
อ้าวทำไมมันเป็นด้านนี้อ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าพี่จะช่วยตัวเอง
หรอ
ใช่พี่ต้องช่วยตัวเอง
พี่ต้องช่วยตัวเองเหรอ
ใช่พี่ต้องช่วย พี่ต้องช่วย
โอ
พี่ต้องช่วย
้ พี่โคตรจีเนียส
นี่พี่
ทำได้ไงเนี่ย
พี่ช่วยตัวเองเรียบร้อย
Excellent work.
แล้ว
If you were human, you would want a reward for completing this test.
เข้าประตู
A reward for testing.
ทำไมพี่ ทำครั้งเดียวได้ทำไม
At least the plants didn't want a reward.
หนูทำตั้งหลายครั้ง
เพราะว่าพี่เพราะว่าพี่เก่ง
ทำไม อ่ะ
ต้องเสียงดังกว่านี้
ทำไมพี่ทำครั้งเดียวแล้วหนูทำตั้งหลายครั้ง
เฮ้ย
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 อะไรอ่ะ
I created this test to let the humans feel good about themselves.
ทำไมพี่ ทำตั้งครั้งเดียวแต่หนูทำ ตั้งหลายอันนี้อะไรวะเนี่ย
It is
อ่า
เหมือนเดิม
extremely easy.
โอโจด้วย
Follow the arrows.
มันจะต้อง
จะรู้ไหมเนี่ย
มันจะต้องไป อาจารย์ลาลาลา
I'm sorry.
จะตกไปไม่ได้
The arrows seem to have dusted
โอ้ย
จะไปละลายอาจารย์ลายตกไปได้
<laughs>
ตกไปไม่ได้
แล้วก็ติดอ่ะ
หนูเอาพี่ออกไป
<laughs>
โอ้ย
แป๊บนึงนะ
พี่ทำเองดีกว่ามา โอ้
เอา เอา
นับหนึ่งโดดพร้อมกันนะ
อ่าหนึ่ง
โอ้เป็นไง
<laughs> พี่ชนหนูด้วย
พี่เก่งมาก พี่เก่งแบบสุดๆหยุดไม่อยู่ อู้หูอร่อยจังเลยอะไรไปยังไงวะเนี่ย
นั่นเด็
เนี่ยเราต้องไปตรงนี้หรือเปล่า
แต่เราจะขึ้นไปยังไง
นี่ไง
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอ้าว
เฮ้ยพี่อัจฉริยะอีกแล้วอะ
โอ้ ทำยังไงเนี่ย
<laughs> พี่เก่งมาก ไปเร็ว ไปเร็ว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 เอออันนี้อะไรวะเนี่ย
ว้าว
อื
ข้างบนไม่มีอะไร
มนี่พี่ติงว่าเราจะต้องไป
ต้องลงไปข้างล่าง
ข้างล่างใช่
ยิงเลยยิงทะลุไปเลย
อ๋อมันยิงทะลุได้เฉยเลยว่ะ
เย้
แล้วเราก็จะถึงข้างล่างนี่เอง
ลง
ลงเลยเหรอ
ลง
แล้วเราก็จะ
พี่แล้วพี่ก็ต้องยิง
พี่ก็จะยิงมันไกลไปอ่ะพี่ว่า
เออใกล้
อ่ะตรงนี้โดดลงมาถึงเลย
ๆแต่ใกล้ไปเปล่า
ไม่ไม่ไม่อ้าโนบิ
อ่าหนูน่าจะตามไปได้
อ่ะจะจะจะโอ้โหตกได้เฉยเลยอ่ะ แล้วแล้วแล้วพี่ก็จะ
พี่
กดทำไมนะเมื่อเราไปได้อ้าวที่ไหนวะเนี่ย เราจะต้องไปฝั่งนู้น
พี่
ใช่เราต้องไปฝั่งนู้น
พี่ต้องไปคนเดียวปะ
พี่จะต้องไปฝั่งนู้นแล้วต้องทะลุมาฝั่งนี้แล้วพี่ก็ตกว่ะ
อันนี้คืออะไร อ้าวพี่ อ้าว
พี่ตก
อ้าว
Your failure gives me no new data.
เอาใหม่เลย น้องพี่ต้องเป็นคนยิงให้พี่
It just
สูงอีกต่ำไป สูงอีก เออ
อะไรอ่ะ
คุณจะยืนเนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็ผ่านไปได้อ่ะมีแต่โน
แล้วหนูจะไปยังไงอ่ะ
ฮะหนูก็ทำแบบพี่ทำสิยิงอันนี้แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวพี่ยิงไอ้สีนี้ให้
อืม
ยิง
แป๊บนึง
คุณจะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหม ผมก็มีธุระเหมือนกัน ก็แป๊บหนึ่งเซ
ขอแป๊บนึงเด้
พี่จะต้อง ไปดิ ตกแล้ว
ว้าว
เห็นไหม คือมันง่ายมาก
Congratulations.
ว้าว
อะแต่หนูทำให้
Your ability to complete this test proves the humans wrong.
พี่ไปสู่ความตายอะ หนูทำอย่าง นี้ได้ยังไงอะพี่รับไม่ได้จริงๆว่ะ
They described it as impossible, deadly,
นับไม่ได้เหรอ
ใช่
cruel, and one test subject even had the nerve to call it broken.
นับไม่ได้จริงเหรอ
Of course, the humans only had one try at it.
อ้าว
You can just keep trying.
มันภาพอะไรก็ไม่รู้ว่าของก่อน
พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมหนูก็มีธุระเหมือนกัน
เย่
นี่อะไรวะ
ตีตือ
อ่า ชิบหายแล้วไงมัน ตรงนี้แหละรู้แหละว่ามันต้องยิงจากตรงนี้ แล้วไม่ใช่บ้าแล้วมั่ว
ต้องกระโด
ใช่มันต้องกระโดด
ด ปิ้ว
เอาแล้วมันจะหายไปเลยไม่เคยหวนคืนมามันไปยังไงวะเนี่ย
นี่อย่างนี้เปล่า
เออ
ไม่ใช่อ่ะ
มันติดเนี่ยมันไม่เห็นเลย เดี๋ยวพี่
เห็นสิ
พี่ต้องใช้สมองกับพี่กินแบนเนอร์ก่อน
สมองพี่กินแบนเนอร์
ใช่สมองพี่กินแบนเนอร์
อ้า อ้า
อ่า
แล้วหนูจะขึ้นยังไง
อ่าฮะ
ยากจังเลย
ใช่ไหมยากจังเลย
นี่หนูสามารถรับพี่ได้ด้วยนะ
หนูต้องสามารถรับพี่ได้ด้วยนะ นี่เปล่าพี่ติ้งออก พี่ติ้งออกละหนูต้องมารับพี่ตรงนี้ เรียบร้อย
ก็นี่ไงรับแล้ว
แล้วพี่ก็จะยิงไอ้ตรงนี้ไป แล้วพี่ก็จะโดด มาฝั่งนี้
ว้าว
ใช่ไหม
แล้วแล้วหนูจะตามพี่ไปยังไงอะ
อ่ะพี่ก็จะยิงรับให้หนูไง หนูกลับไปเลยหนูกลับไปเลย
ตรงนี้เหรอ
หนูกลับไปเลย
กลับแล้ว
แล้วหนูก็ อ่าขึ้นขึ้นไปดีดดีดดีดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ดีดตรงนี้เหรอ
แล้วก็ตรงนี้ ดีดตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้ ดีดตรงนี้ อ่ะฮะ
ปิ้ว
เรียบร้อยแล้วหนูก็ยิงสีใดสีหนึ่งตรงนี้
มันต้องยิงสีไหนเนี่ย
สีไหนก็ได้แล้วหนูรอนะพี่จะยิงให้มันไปไปรับหนู รับแล้ว โดดลง เรียบร้อยหนูก็ไปยิงตรงนี้แล้วหนูก็โดดมาฝั่งนี้
แวะ ติดด้วยอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเราก็แล้วเราแล้วเราก็จะต้องมีการรับส่งกันอีกรอบหนึ่งก็คือพี่จะต้อง
สุดยอด
ยิงหรือแล้ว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 หนูก็ต้องรับพี่หนูรับพี่หน่อย
นี่นี่นี่ รับไงอ่ะ
หนูก็ต้องยิงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ใช่ใช่อย่าปล่อยนะ แล้วก็พี่ก็จะเดินไป เดินไปตรงนี้แล้วหนูก็ยิงสีตรงนี้ให้พี่
สีตรงไหน
ตรงนี้
ตรงข้างล่างเหรอ
ใช่ข้างล่างเลยค่ะ แล้วพี่ก็จะเดิน เดินไปอย่างนี้ พี่ก็จะถึงนี่ไง แล้วพี่ก็จะต้องยิงสี ม่วง พอพี่ยิงสีม่วงปุ๊บพี่ก็จะ ติดพุ่งไปพี่ก็จะมาตรงนี้ เห็นไหม
<laughs> แล้วหนูก็ต้องเดินไปเองอะนะ
ใช่หนูต้องยิงสีตรงสีใดสีหนึ่งตรงนี้ก่อน
สีใดสีหนึ่งตรงนี้
ใช่และพี่ก็จะยิงรับหนูหนูก็โดดลงมา ทายาหม่องแล้วหนูก็วิ่งมาตรงนี้
ยี่สิบกล่องก็ไม่หาย
ไปหาหมอหมอไม่อยู่รอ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 แล้วพี่ก็จะยิง
รออยู่
ป้ามาเลย
เย่
แล้วก็ยิง
ว้าว
เป็นไงโอ้โหอัจฉริยะ
To try and make this course more exciting, I asked the
ทำงานกันเป็นทีมแล้วป่ะเนี่ย
โอ้โหพี่เก่ง มากบอกเลย
reassembly machine to not reassemble you.
สุดยอดเลย
อยากจะแท็ก อยากจะแท็กมือจะแท็กมือไม่ทัน
I understand.
เนี่
That would be like asking me not to test.
ยเข้าก่อน อานุ่งก็ไม่ได้อานี่ก็ไม่ได้
ไม่เห็นแค่
I am going to risk having you go outside the official courses one more time.
เฮ้ยทำไม มันยาวจัง
เฮ้ย
The humans accidentally forgot to put a security D V D in the player.
เฮ้ย
I am sure it happened by
อะไรวะ
นี่มันที่ไหน
accident.
เนี่ย
But why don't you put it back in the player?
สวัสดีผมเบแม็ก
For safety.
สวัสดีเบ้แม็ก
สวัสดีค่ะ
อ้าวทำไมเขาเดินไม่ได้อ้าว
เอ่อ เอ่อ อ่ายังไงวะเนี่ย
ยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยนี่ไงไปต่อ
ไปต่ออะไร
เราจะเอาบอลออกอ่ะเราต้องเอาบอลออกอ่ะเธอเธอ เธอมานี่
อ๋อ แล้วแล้วหนูจะเอาบอลออกให้พี่ยังไง
ตรงนี้มันยิงได้อ่ะหนูต้องยิงยิงตรงไหนก็ได้ยิงตรงนู้น มาเออยิงยิงกับตรงนี้โอเค
อ่า
แล้วก็ยิงตรงนี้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 
หา
สีเหลืองอ่ะสีเหลืองยิงตรงนี้ ยิงให้มันโดนสิโว้ยเออแล้วก็เข้ามา เหยียบบนกล่องโอเค เรียบร้อย
อึ๊บเย่
แล้วก็เอากล่องมาใส่ตรงนี้ ไป
โอ้
ไปต่อ
โอ้
แล้วอันนี้มันอะไรวะเนี่ย
ได้เหรอ อันนี้ยิงได้หมดเลยนะเนี่ย
โอเคไปเถอะ อ่าตรงนี้มันจะต้องเอากล่องมาเปิดตรงนี้แต่
เฮ้ย
มันเฮ้ยกล่องมัน
ลูกบอลมันกระโดด
มันโยน
วันนี้ยิงได้
แสดงว่าเราจะต้อง อันนี้เป็นออนไลน์
อันนู้นก็ยิงได้
มันจะได้บางบางกล่องนี่ไง อ้าวเธอต้องรับ เธอต้อง
ต้องต้องอะไร
พี่กำลังดูอยู่แป๊บนึง เอ่อ คือมันโอเคแล้วเว้ยที่ที่พี่ทำเมื่อกี้แต่เราเราจะเอาบอลยังไง เนี่ยบอลบอลมันจะเด้งมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเข้าพอเธอเธอต้องยิงสีเหลืองไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งเธอต้องยิงสีเหลืองมาตรงนี้
ยิงยิง ไม่ได้เขายิงไปตรงนั้นไม่ได้ เพราะว่า เนี่ยมันยิงแล้วมันติด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะลองดูนะ มันจะเป็นลูปแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่มันต้องเป็นลูป
อ้าว หายไปไหนอ่ะ
ก็พี่ยิงทับเส้นพี่ไง
อ๋อทับเส้นเสร็จแล้วพอมันโยนมาปุ๊บมันก็แรงแรงดีดมันน้อยลงอ่ะ
ใช่
เออทำไงอ่ะ
อ่า พี่ทำให้มันในนี้ก่อนไหมเป็นลูปก่อนไหม
ได้อันนึงนะ
รอ
อ่ะ
โอเคอ้าวมันมันไม่ตรงรูอะ
อ้าว ทำไมมันไม่ตรงหนูทำไมมันกาก
เอาใหม่เอาใหม่
เอ๊บอ๋อแรงดีดมันเยอะขึ้นไม่ใช่น้อยลง มันทำให้มันไปชนกับขอบตรงนี้ เนี่ยมันเป็นแบบเดิมเลย
งั้นพี่ว่าไม่
เขาจะเอาลดลงไม่ได้เลย
ไม่ไม่น่าไม่น่าใช่แล้วแหละมันมีตรงนี้ด้วยให้ยิง อ๋อนี่ไง
โอ้โห
มาเลย
อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ่ะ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 ให้ห้องกรทำเลย
พี่ก็ต้องข้างบนเหมือนเดิมอะ
ได้
แล้วก็สีเหลืองตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพี่จะทำเอง ขอดูก่อนขอดูทิศทางบอลก่อน ปั๊บลงสีเหลืองปั๊บออกมาโอเค ลองดูนะ
อืม
นี่ไง
ว้าว
แล้วมันก็กิ้ง
เออกี้ไปไหนอะเอ้ยไปนู่นไปนู่นไปนู่น
เอ้ยพี่ต้องไม่เอา เป็นไง
ไปเอาเลย
อ่ะอ่ะอ่ะชิปหายเอาใหม่เอาใหม่
เอ้า ปะโถเอ้ย
อ่าพี่เองพี่เองพี่เอง
แต่ละ
แล้วก็ เรียบร้อยนะ
อ่ะมาแล้วอ้าว
แป๊บนึงแป๊บนึง
องค์กรยิงผิดอันใช่ไหม
แปะ
โอเค เย
เรียบร้อย
้
แล้วมันก็จะมาตรง
ของเขาก็ไม่จำเป็นแล้ว
ตรงนี้
เย่เย่
แล้วก็ไปไปเปิด
มามาแค่คนเดียว
เป็นไงอัจฉริยะปะ
สุดยอดแล้วองค์กรเก่งสุดๆเลย
เออ easy มากไปเถอะ
ว้าวตอนนี้อุ้ยเหมือนเป็นห้องล้างเลยอะ
ต้องเปิดสวิตช์อีกแล้ว เอ่อเหมือนเราจะต้องไปตรง
โอ้
exit แล้วเราจะไป exit
เราจะต้องกระโดดของก่อน
ใช่เราต้องกระโดดใครก็รู้ นี่ไง นี่ไงแล้วก็เป็นแท่นเนี่ย
ว้าว
พี่ต้องขึ้นมาแล้วพี่ก็ต้องยิง
สมมติยิง ยิงฝั่งนู้น
อ่ามันต้องยิงสีสีแดงด้วยดิแล้วแบบมันจะได้พุ่งนี่ไงนี่ไงเบอร์เบอร์สองนี่ไงตรงนี้ไง
ก็ก็เนี่ย
แต่เราถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นมันจะมันจะแรงแล้วมันก็จะไปอะดิเราต้องไปพร้อมกันอะ
ไปพร้อมกันเหรอ
ใช่
อ๋อยังไงอะ
นี่ไง มาเร็ว
เฮ้ย คนก่อนเขายังไม่ได้เตรียมตัว
เอา เอาใหม่นะเดี๋ยวต้องมันต้องไปพร้อมกันจริงๆเห็นไหมมันเลยมันเลยมา มันต้องให้ไปไปพร้อมกันแล้วให้ตัวเราชนอะ
จ้า
โอเค
อืม
เตรียมตัวนะมานี่มา
อ่ะ อันหนึ่งนะเขาจะต้อง ทำให้ตัวเขาตรง
อ่ะไปเลย
องค์กร อึ๊บ
แล้วเดี๋ยว
อันหนึ่งนะ
ตรงยังคะ
น่าจะตรงละ
พี่ไปนะ
อ่ะ ปึ๊บ
ฮึบ เออชน
โอ้ สุดยอด
โอ้แท็กทีม
Stop flailing around like an incompetent.
กอด
สุดยอดเป็นไรคุณกรณ์โคตรฉลาดเลย
แล้วก็มา กูต้องใส่ดิสอีกแล้วเหรอ
คุณกรณ์ใส่ดิครั้งที่แล้วไม่ได้ใส่
อิน อินเสิร์ตอีกแล้วเหรอ แล้วก็ระเบิดอีกอะ
ใช่ ได้ระเบิดอีกแน่เลย
In just a moment, the word blah will be repeated over and over again.
ระเบิด over and over again
You hear a number rather than the word blah, ignore it.
อ่า ฮะ
It is not important.
Today's security code is five, thirty-three, forty-one,
ห้าสามสามสี่หนึ่งสิบแปด
eighteen.
ระเบิดอะ
นั่นคือโค้ด
จบแล้วเหรอ
เอาล่ะค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ชอบกันไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ เอ๊ะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ ฝันดีค่ะ